แต่เราเปลี่ยนชีวิตได้ครับ ลองเปลี่ยนชีวิตแบบผมก่อน วิธีง่ายที่สุดก็คือ รู้จักสมาธิโพเพทัสกันนะครับ สมาธิโพเพทัสคือการหายใจเข้าให้สุด ที่ผ่านโพรงจมูกนะครับ แล้วกลั้น หายใจออกให้สุด จนไม่มีอะไรจะออก แล้วกลั้นลมหายใจ หายใจเข้าให้สุดแล้วกลั้นเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เมื่อรู้สึกตัวต้องทำแบบนี้ ทำเป็นจนอาจินจนคุ้นเคยจนเป็นธรรมชาติ ยากไหม ไม่ยาก ลมหายใจควบคุมได้นะครับ แต่หลายครั้งเราไม่เคยควบคุมลมหายใจ เราใช้ลมหายใจเราเฉกเช่นเดียวกับการเต้นของหัวใจ การเต้นของหัวใจอยู่เหนืออำนาจของจิตใจของเรา เป็นเขาเรียกเป็นอัตโนมัติ ฉะนั้นเนี่ยเรา ควบคุมมันได้ ลมหายใจ มันควบคุมได้แต่เราไม่เคยใช้การมันหรือใช้งานมัน ถ้าเราควบคุมลมหายใจได้สุขภาพเรานี่คืออันดับหนึ่งเลยนะ มาก่อนเลย จะป่วยอยู่หายแน่นอน อันนี้เป็นความเชื่อ ถ้าคุณผู้ชมเชื่อเรื่องของธรรมชาติ แล้วธรรมชาติมันคือสิ่งที่มหัศจรรย์ ลองนึกสภาพ การปฏิสนธิครั้งแรกของมนุษย์ เกิดขึ้นที่ท่อรังไข่ เขาเรียกท่อนำไข่ อ่ะภาษาอังกฤษเขาเรียกoviduct หรือ fallopian tube มาจากรังไข่วิ่งขึ้นมา อยู่ในส่วนของ ampulla ตรงส่วนนั้นนะ ตรงกลาง แล้วก็สเปิร์ม ของผู้ชายนะ เมื่อมีเพศสัมพันธ์หลั่งอสุจิออกมา มันจะวิ่งด้วยความเร็วนะครับ 3 มิลลิเมตรต่อนาที มันใช้เวลาในการวิ่งนะ 30 นาทีถึง 60 นาที ถึงจะไปตรงส่วนของท่อนำไข่ เขาเรียกว่า oviduct แล้วมันไปพบ กับไข่ มันใช้เวลา 30-60 นาที สเปิร์มมีชีวิตอยู่ได้แค่ 48 ชั่วโมง มันจะต้องทำภารกิจให้สำเร็จ การหลั่งออกมามันแค่ 3-5 มิลลิเมตรนะ นิดเดียวเองนะ จึ๊กเดียวแต่มีถึง 300-400 ล้านตัว ลองนึก ผมพูดถึงความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ แล้วมีหนึ่งเดียวเท่านั้น ที่มีหัวแหลมๆ เป็นสเปิร์มหรืออสุจิวิ่งเข้าไป เจาะเข้าไปในไข่ เราเรียกหัวมันว่า acrosome ในนั้นมี DNA ของพ่ออยู่ แล้วก็เข้าไปข้างใน มีตัวเดียวเท่านั้นที่จะเจาะเข้าไปได้ แล้วจะแบ่ง แบบไมโทซิสแล้วก็ไมโอซิสแบบ2ขั้นตอน แล้วก็แตกตัวเป็นร้อยเซลล์อยู่ในนั้น ธรรมชาติของมันมันจะไหลลงมาจนถึงผนังมดลูก ที่ผมจะบอกคุณผู้ชมคือใครสั่งมันนะ มันมีกลไกไง สิ่งมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นมันมีกลไกเมื่อไข่กับสเปิร์มมารวมกัน มีโครโมโซมครบ แล้วก็มีผนังมดลูกที่หนาขึ้น เพื่อให้มีการเกาะของไข่กับตัวอ่อน เมื่อผสมกันมันจะเกิดตัวอ่อนเรียกว่า embryo มันจะไปเกาะตรงนั้น แล้วมันก็จะเกิดเรา ใครสั่งอะสเปิร์มมีกี่ตั้งกี่ตัว300ล้านถึง400ล้านตัวมีหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะเข้าไปได้ ในไข่หนึ่งฟอง แล้วมันก็เกิดเป็นเรา ในช่วงระยะเวลาตั้งแต่37อาทิตย์จนถึง40อาทิตย์ ในการตั้งครรภ์ของมารดาเรา มันก็จะมี กล้ามเนื้อกระดูกเซลล์เนื้อเยื่อสมอง มันเป็นตัวอ่อนที่เข้าไปแล้วรับสารอาหารจากแม่ ใครสั่งมันนะ นี่คือกลไกธรรมชาติที่ สิ่งมหัศจรรย์ที่มองไม่เห็นด้วยตา สั่งมันอยู่ เราเป็นมนุษย์ที่มหัศจรรย์มากเลย เกิดมาบนโลกใบนี้มีระบบประสาทมีความคิด มีจินตนาการ เรามีกล้ามเนื้อเรามีทุกอย่างที่จะสามารถ ช่วยเหลือตัวเองได้ แต่ในช่วงของ1ปีตั้งแต่แรกคลอดออกมา วันแรกที่เราถูกกำเนิดออกมา จนถึง1ปีเราช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยถ้าพ่อแม่ไม่ดีทิ้งขว้างเราอยู่ในถังขยะเราคงตายวันนั้น วันนี้เรามีพ่อแม่ ที่เป็นผู้ให้กำเนิด กตัญญูกันเยอะๆแล้วก็คิดและพูด แต่สิ่งที่ รู้จักบุญคุณ รู้จักความกตัญญูพ่อแม่ วันหนึ่งเราอาจจะมีพ่อแม่ไม่ได้เลี้ยงดูเราคุณยายเลี้ยงเรา คุณปู่คุณย่า แต่อย่าลืมว่าเขาคือคนที่ให้กำเนิด เขาอาจจะมีเหตุผลคนสองคน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด ชะตาชีวิตเราเป็นของเราชะตาชีวิตเป็นของพ่อแม่ ชะตาเป็นชีวิตของใครของมัน แต่ ความกตัญญูกตเวที เราต้องพึงกระทำชีวิตเราจะก้าวหน้าหรือไม่ก้าวหน้า อยู่ที่ความกตัญญูกตเวที ยิ่งสั่งสม การกตัญญูกตเวทีกับพ่อแม่ หรือผู้มีพระคุณ แต่ต้องมีเขาเรียกว่าจริยธรรมและศีลธรรมมาเกี่ยวข้องนะ แน่นอนเขาทิ้งขว้างเรา เราไปอยู่โรงพยาบาลเด็ก โรงพยาบาลแถวราชวิถี มีคนมารับเลี้ยงเราเป็นพ่อแม่อุปถัมภ์ แต่อย่าลืมว่าถ้าโสตสมองเรายังคิดไม่กตัญญู กับผู้มีพระคุณ ไปอยู่กับครอบครัวไหนเราก็ไม่เจริญก้าวหน้า ฉะนั้นวันนี้เราเกิดมาได้เพราะความมหัศจรรย์สิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตา เรายังไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนสร้างพ่อแม่เรา สร้างมนุษย์ชุดแรก แต่นี่คือความมหัศจรรย์ที่สามารถรับรู้ได้ว่าวันนี้เราเปลี่ยนชะตาชีวิตได้ ผมเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน ไม่มีความพร้อมใดๆทั้งสิ้น ไม่มีนมไม่มีอะไร แต่ผมประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ผมมาบอกต่อ ถ้าคุณผู้ชมเชื่อนะ ถ้าคุณผู้ชมเชื่อ ว่าสิ่งมหัศจรรย์สิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตา เราสามารถเรียกความสำเร็จได้ DNA เป็นของเราถ่ายทอดมาจากต้นตระกูลบรรพบุรุษ กี่บรรพบุรุษอ่ะ ก่อนพ่อแม่เรา ก่อนปู่ย่าตายายเรา ก่อน ทวดเรา กี่รุ่นน่ะ ส่งผ่าน DNA ผ่านรหัสพันธุกรรม แล้วทำให้เรามีความสุข ถ้าเราคิดเป็น ถ้าเราคิดไม่เป็น มีเงินมีทอง จะมีมากองอยู่ตรงหน้าก็ถูก แต่สิ่งสำคัญก็คือเราลืมมองไปว่า กายเนื้อกายหยาบเราเนี่ย และจิตใจของเรามันสำคัญที่สุดมากกว่าเงินทอง คือการดูแลสุขภาพ การใส่ใจ สุขภาพของเราทั้งกายและใจ ซึ่ง ทุกคนมีเหมือนกัน ไม่ต่างกัน จะรวยจะจนมันต่างได้ จะเรียนหนังสือสูงต่ำมันต่างได้ แต่สุขภาพกายสุขภาพจิตเรามีต้นทุนเท่ากัน ฉะนั้นผมมาบอกถึงว่าต้นทุนตัวเนี้ย เราเปลี่ยนแปลงได้ทำให้สุขภาพดีไม่ป่วย สุขภาพร่างกายแข็งแรง สุขภาพจิตดี ลองฝึกลมหายใจโพเพทัส ทานอาหารมื้อเดียว มื้อเดียวนะ ไม่มีของหมักของดองของเน่าของเหม็น กินเมื่อหิว แล้วถ้าอิ่มต้องเลิกกินทันที ดื่มน้ำ fasting อาทิตย์ละวัน2วัน ทำติดกันก็ได้ในวันหยุด ดื่มให้ได้ 6-8 ขวด ขวดละ 500 ซีซี ใน 1 วัน แต่ดื่มขวดละ 500 ซีซี ให้ได้ 6-8 ขวด ทุกๆ 2 ชั่วโมง 1 ขวด ทุกๆ 2 ชั่วโมง 1 ขวด ฟังดีๆนะครับ ทุกๆ 2 ชั่วโมง 1 ขวด ให้ได้หมด 1 ขวดต่อ 2 ชั่วโมง ดื่มให้ได้ 6-8 ขวด ก็ประมาณสัก 6 5 30 ก็ 3,000 ลิตร ไอ้ 3,000 ซีซี พูดผิด หรือ 3 ลิตร แล้วก็ฝึกลมหายใจโพเพทัส นอนให้ได้ 9-12 ชั่วโมง นี่แหละคุณผู้ชมจะได้สิ่งมหัศจรรย์แบบผม กินอิ่มนอนหลับสบาย วิคนเราถ้ารู้จักแค่กินมื้อเดียวนะ มันก็จะอิ่มยาว แล้วก็ที่สำคัญ ก็จะไม่หิว นะครับ หมอคิด หมอดูชื่อดัง ผมมีลูกศิษย์เป็นหมอดูด้วยนะครับผมสอนการเป็นหมอดูก็มีหมอคิด ใช้ลายเดียวกับผม LINE @popatas2021 หรือว่าใช้ลายเดียวกับผมเนาะแล้วก็หมอเทรยาก็ @popatas1616